ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่ วน ที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอด ที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วน ที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอด ที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วน ที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอด ที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วน ที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉันที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณลมหายใจ ร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานหนักเพื่อฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณปอดที่ช่วยในการหายใจอยู่ของฉัน ขอบคุณหน้าตารูปร่างของฉัน ที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ